สวัสดีครับพี่น้องชาววัว ผมตั้งเป้าเอาไว้นะครับว่าจะสร้างฝูงแม่พันธุ์วัวลูกผสมชาโรเล่นะครับ ให้ได้จำนวน ห้าสิบ ตัวภายในระยะเวลา ห้า ปีนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมมีวัวทั้งหมด สี่สิบ ตัวนะครับ ใน สี่สิบ ตัวนั้นก็ประกอบไปด้วย วัวไทยนะครับ เก้า ตัว วัวลูกผสมชาโรเล่นะครับ สามสิบ ตัว แล้วก็อีกหนึ่งตัวจะเป็นวัวลูกผสมชาโรเล่ที่เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ผมขยายฝูงวัวของผมโดยการซื้อเข้าเป็นหลักนะครับ ผมเน้นซื้อวัวสาวนะครับ วัวลูกผสมชาโรเล่อายุประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็ในปีที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้นะครับ ผมซื้อวัวเนี่ยรวมๆประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ตัวนะครับ ราคาเฉลี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัว เมื่อเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้มี ความต้องการจะซื้อวัวเข้าอีก สอง ตัวนะครับ ก็โพสต์ Facebook ไปนะครับ ซึ่งก็เป็นวิธีปกติอยู่แล้วนะครับ เวลาที่ผมจะ หาวัวเข้าคอกเพิ่มเนี่ยครับ ผมก็จะเฟซจะโพสต์ลง Facebook ตามกลุ่มต่างๆ ที่เกี่ยวกับการซื้อขายวัวในท้องที่นะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ย มันแปลกตรงที่ว่ามีคนนำเสนอวัวน้อยมากนะครับ ผมไปสำรวจดู ตลาดนัดโคกระบือนะครับ ไปที่ตลาดแถวๆบ้านผมก็คือ ตลาดนัดบ้านสวายนะครับตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็พบว่าวัวที่เข้าตลาดก็มีน้อยลงชัดเจนเช่นกันนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่ในหลักพันปลายๆถึง สองพัน ตัวนะครับ เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ประมาณ บวกลบพันนะครับ ถือว่าน้อยลงไปพอสมควรเหมือนกัน ในสถานการณ์ปกตินะครับ เหตุการณ์เช่นนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวชี้บ่งว่าราคาวัวเนี่ยกำลังจะขึ้นนะครับ เพราะว่ามีวัวเข้าตลาดน้อยนะครับ นั่นหมายความว่า supply เนี่ยน้อยลง แล้วก็จะเป็นแรงผลักดันให้ราคาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้มันเป็นสถานการณ์ไม่ปกตินะครับ ผมขอย้ำว่าปัจจุบันมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะครับ ที่ผมว่าเช่นนั้นก็เพราะว่า ประชากรวัวในบ้านเรานั้นนะครับ ยังมีจำนวนเยอะมากนะครับ สิบ ล้านกว่าตัว แล้วก็ การบริโภคเนี่ยหรือว่าการจำหน่ายการส่งออกนะครับ ก็ยัง เท่าเดิม ถ้าดูตัวเลขดีๆจะน้อยกว่าช่วงก่อนโควิดด้วยซ้ำไปนะครับ น้อยกว่าช่วงที่ราคาดีๆด้วยซ้ำไปนะครับ ผมวิเคราะห์สาเหตุที่วัวเข้าตลาดน้อยเอาไว้ดังนี้นะครับ หนึ่ง คือคนที่จำเป็นจะต้องขายวัวนั้นนะครับ มีน้อยลงนะครับ อาจจะเนื่องจากอันดับแรกนะครับมันก็เป็นผลจาก เงินหมื่นของรัฐบาลนะครับ เงินดิจิทัลวอลเล็ตที่รัฐบาลแจกไปนะครับ มันก็ทำให้ คน ฐานฐานรากนะครับของเศรษฐกิจนะครับ กลุ่มเปราะบางนะครับ ได้มีเงินไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ ทำให้เขาไม่จำเป็นต้องรีบขายวัวนะครับ อย่างที่สองก็คือ คนที่ ล้มเลิกขายวัวนะล้มเลิกการเลี้ยงวัวนะครับ อาจจะเริ่มเข้ามาเลี้ยงวัวในช่วงที่โควิดระบาดใหม่ๆนะครับ แล้วก็พอ ไปไม่ไหวก็ ขายเลิกเลี้ยงนะครับ แล้วก็กลับเข้าสู่ระบบแรงงานปกตินะครับ กลุ่มเหล่านั้นเนี่ยก็น่าจะขายวัวกันไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ มันก็เริ่มทำให้เหลือน้อยมากนะครับ สาเหตุที่สามก็คือ ได้เข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ผู้เลี้ยงวัวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นชาวนานะครับ ชาวไร่ชาวนาก็ทุกช่วงวันนี้ก็จะมีการเกี่ยวข้าวขายข้าวกันนะครับ ก็จะได้มีเงินมีทองมาใช้กันนะครับ ก็ยังไม่จำเป็นต้องขายวัวนะครับ ก็รอกันไปก่อนนะครับ ข้อที่สี่ก็คือมีพื้นที่ในการเลี้ยงมากขึ้นนะครับ ลดภาระลดความยากลำบากในการเลี้ยงลงไปนะครับ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าเกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถ ปล่อยทุ่งได้นะครับ ดังนั้นก็ทำให้เกษตรกรหลายๆคนนะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบขายวัวออกมานะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีวัวเข้าตลาดน้อยในช่วงนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับสถานการณ์เช่นนี้นะครับ ก็จะทำให้จะเป็นตัวผลักดันให้ราคาเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ผมกล่าวตั้งแต่ต้นนะครับ ว่ามันเหตุการณ์มันไม่ปกติ เพราะว่าประชากรวัวเนี่ยยังมีอยู่มากนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของราคาก็จะยังไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างผมนะครับ ผมได้หาตลาดลงตลาดเพื่อหาวัวมาเลี้ยงนะครับ ผมต้องการวัวลูกผสมชาโรเล่นะครับ อายุประมาณหนึ่งปีเนี่ยราคาไม่เกินหมื่นนะครับ แต่ก็ ไม่มีคนเอามาขายนะครับ ในเมื่อไม่มีคนเอามาขาย ผมก็ไม่ซื้อนะครับ มีคนที่นำราคามาเสนอราคาสูงกว่านะครับ ราคาหมื่นกว่าบาท ผมก็ไม่สนใจนะครับ เพราะว่า ผมก็มีวัวเลี้ยงอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ราคาอย่างที่ผม ต้องการผมก็ไม่ซื้อนะครับ ก็เช่นเดียวกันกับ เกษตรกรรายอื่นๆนะครับ กลุ่มอื่นๆนะครับ อย่างเช่นกลุ่มผู้ขุนนะครับ โดยเฉพาะในห้างใหญ่ๆนะครับ ที่เป็นผู้ขุนเนื้อรายรายรายหลักๆของประเทศเรานะครับ เขาก็มีวัวอยู่ในในมือเยอะมากแล้วนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาที่ราคาวัวถูกเนี่ย เขาได้ซื้อตุนเอาไว้เยอะแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยช่วงที่ ตลาดมีวัวน้อยๆแบบนี้นะครับ เขาก็ไม่ซื้อนะครับ ดังนั้นมันจึงทำให้ราคาเนี่ยไม่สามารถที่ขยับขึ้นได้นะครับ ตามที่จำเป็นตามที่มันควรจะเป็นในในในสถานการณ์ปกตินะครับ กลุ่มนายห้างรายใหญ่ๆนะครับ กลุ่มผู้ขุนวัวรายใหญ่ๆเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวภาคกลางภาคตะวันตกของประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่ สุพรรณบุรีสุโขทัยนะครับ ไปถึงเพชรบุรีเป็นต้นนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยปัจจุบันเขามีวัวอยู่ในมือเยอะมากนะครับ แล้วก็ราคาปลายทางเนี่ยราคาวัวอ้วนที่เขาจะขายออกไปก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ทางนี้ก็เพราะว่ากลุ่มผู้ค้าเนื้อนะครับ เขียงเนื้อนะครับ เขาก็ไม่ได้เพิ่มราคาขึ้นนะครับ คือเขา เนื่องจาก กำลังการบริโภคนะครับ หรือว่าดีมานในการบริโภคเนื้อเนี่ยในประเทศไทยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เดือนละประมาณ หนึ่งแสน ตัวนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ย ทางกลุ่มนี้ เมื่อมันไม่มีการบริโภคเพิ่มขึ้น เขาก็ไม่ซื้อวัวเข้ามา ทำเนื้อเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นโอกาสอยู่ที่ผู้ทำเนื้อนะครับ ตอนนี้เขาเลือกได้ ใครอยากจะขึ้นราคาเขาก็ไปซื้อเจ้าอื่นที่มันถูกกว่า เพราะว่า ในท้องตลาดตอนนี้วัวอ้วนเยอะมากนะครับ วัวอ้วนยังล้นตลาดอยู่นะครับ การตลาดสำหรับวัวเนื้อแดงหรือวัววัวซากอุ่นนี่นะครับ ผมมองยังไม่เห็นอนาคตเลยนะครับว่า ราคาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นได้อย่างไร เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับ สิบ ล้านตัวประชากรวัวในบ้านเรานี่นะครับ ก็ เก้าล้านตัวนี้ก็เป็นวัวลูกผสมบราหมันวัวไทยนะครับ ซึ่งเป็นวัวเนื้อแดงวัวซากอุ่นกันอยู่นะครับ แล้วก็แต่ละปีเนี่ย จากในประมาณ เก้า ล้านตัวนี้นะครับ ก็ตีซะว่าเป็นวัวแม่พันธุ์สัก เจ็ด ล้านตัวนะครับ ซึ่งแน่นอนผมมองให้ว่า ถ้าให้ลูกแค่ครึ่งเดียวนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยมันก็ สาม ล้านกว่าตัวแล้วนะครับ ลูกวัวที่จะเกิดใหม่แต่ละปีนะครับ ในขณะที่การบริโภคแค่ประมาณล้านสองถึงล้านห้าแค่นั้นเองนะครับ คือครึ่งต่อครึ่ง ดังนั้นมันเห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ว่าอนาคตเนี่ยประชากรวัวในประเทศไทยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกปีนะครับ ปีหนึ่งประมาณล้านตัวนะครับ ดังนั้นมันในเมื่อ supply มันเพิ่มขึ้นขนาดนี้นะครับ มันยังไม่เห็นแนวทางเลยว่า demand เนี่ยมันจะ มันจะ cover มันจะ catch up อ่า supply ได้อย่างไรนะครับ ผมมีข้อมูลเปรียบเทียบมาเล่าให้ฟังนะครับ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานี่นะครับเขามีประชากรวัวเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านตัวนะครับ สองปีที่แล้วเนี่ยที่ประเทศสหรัฐอเมริกาประสบภาวะ แล้งอย่างต่อเนื่องนะครับแล้งรุนแรงต่อเนื่องกันสองปีนะครับสองปีที่แล้วกับกับปีก่อนหน้านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในการเลี้ยงวัวต้นน้ำของเขานะครับเขาจะเลี้ยงโดยให้กินหญ้านะครับเลี้ยงปล่อยทุ่งเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบทำให้ แหล่งอาหารสำหรับวัวเนี่ยลดลงอย่างมากนะครับ เกษตรกรบ้านเขาก็ ควบคุมต้นทุนด้วยวิธีการ จำหน่ายวัวแม่พันธุ์ออกเป็นวัวเนื้อนะครับ ลดจำนวนฝูงพูดกันง่ายๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ทำให้ประชากร วัวแม่พันธุ์ของเขาเนี่ยลดลงอย่างมากนะครับลดลงไปประมาณถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับนั่นส่งผลทำให้ว่าในปีถัดๆมาก็คือปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยนะครับทำให้มีลูกวัวออกมาเนี่ยน้อยน้อยกว่าความต้องการของตลาดทำให้ราคาสูงมากนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ราคา วัวลูกวัวนะครับอายุประมาณหนึ่งปีเป็นเป็นวัวตัวผู้ที่ขุนที่ตอนนะครับเพื่อเตรียมขุนเนี่ยนะครับ ขายกันที่ ประมาณ สามเหรียญยี่สิบต่อพาวนะครับซึ่งเทียบกับเป็นเงินบาทก็ประมาณ สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้มันคือตัวอย่างของการทำงานของตลาดนะครับก็คือ demand supply นั่นเองเมื่อ demand มันเท่าเดิมแต่ supply มันลดลงนะครับ แน่นอนราคามันก็พุ่งนะครับแต่ในขณะเดียวกันในบ้านเรานะครับ demand มันเท่าเดิม หรือลดลงเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับแต่ในขณะที่ supply เนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างพรวดพราดนะครับ นั้นมันไม่มีทางอื่นเลยนอกจากราคาก็จะ dump ลงนะครับเพราะว่า มันก็เป็นโอกาสสำหรับผู้ซื้อนะครับแต่เมื่อมีของให้เลือกมากขึ้นเขาก็สามารถกดราคาได้นะครับ ทางแก้ไขนะครับวิธีทางแก้ไขที่ผมอพอจะนึกได้นะครับก็คือเราต้องปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนโครงสร้างของสายพันธุ์วัวในบ้านเรานะครับปัจจุบันเนี่ยเรามี วัวแดงวัวเนื้อแดงวัวซากอุ่นเยอะเกินความต้องการของตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดในประเทศหรือว่าตลาดต่างประเทศนะครับคือเราต้องมองอย่างนี้นะครับว่า ตลาด วัวเนื้อแดงวัวซากอุ่นเนี่ยมันมันใหญ่สำหรับในบ้านเราก็จริงแต่เมื่อเทียบกับตลาดต่างประเทศแล้วเนี่ยมันน้อยมาก ประชากรส่วนใหญ่บนโลกนี้นะครับที่เขาบริโภคเนื้อเนี่ยเขาบริโภคเนื้อซากเย็นกันเป็นหลักนะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อตลาดบ้านเรามันอิ่มตัวแล้วเราจะส่งตลาดเนื้อแดงออกส่งออกเนี่ยมันไม่ได้นะครับงั้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้าง การผลิตของเราปรับเปลี่ยนสายพันธุ์วัวของเราให้เหมาะสมกับตลาดโลกนะครับ ก็เรามีวัวลูกผสมบราหมันอยู่แล้วนะครับเอาสายเนื้อเข้าไปนะครับจะเป็นชาโรเล่ก็ได้จะเป็นแองกัสก็ได้แบรงกัสก็ได้นะครับเพื่อที่ผลิตเนื้อซากเย็นนะครับผมว่าแบบนี้มันจะตอบโจทย์ ตลาด ต่างประเทศได้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสให้เราได้ขยายตลาดได้มากขึ้น แล้วก็ในอนาคตอาจจะทำให้ประชากรวัวของเราเนี่ย ได้ ลดลงนะครับ เป้าหมายของผมก็คือผลิตวัวเนื้อสำหรับตลาดซากเย็นนะครับผมถึงมาทางทางชาโรเล่นะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงไม่กังวลในเรื่องของการตลาดนะครับ ก็หวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะได้รับ แง่มุมดีๆในเรื่องของการตลาดของผมนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมสวัสดีครับ